เปรตอสุรกายข้างล่างมั่งข้างบนมั่ง ตอนนี้นะ มนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก จากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่างไปข้างบนจากมันเป็นมนุษย์ โอ้ นี่คือศึกษากับหลวงปู่หลวงพ่อมา เวียนตลอดนะฮะ เพราะสรรพสัตว์เยอะมากนะฮะ ประมาณไม่ได้ฮะ พระเจ้าหลายองค์ก็ไม่หมดฮะ เวียนไปเวียนมา เพราะนั้น จิตคือตัวเรา ตัวเราเนี่ย เวลาเราทำกรรมในโลกมนุษย์เนี่ยนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหม กรรมนั้นมันก็อยู่ที่นั่นแหละ ไม่ได้เอาไปด้วยแต่จิตเราเนี่ยเป็นตัวบันทึก มันครบองค์ประกอบของกรรม ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ย เรานึกถึงอดีตตั้งแต่เด็กมาเราก็จะจำได้บางอย่างก็จำไม่ได้ ถ้าเราไม่นึกมันมาไหม ไม่มาถ้าเรานึกมันมานั่นคือกรรม ถ้าเรานึกดีๆล่ะ สิ่งที่ดีก็มา ถ้าเรานึกไม่ดีล่ะ มันก็บันทึกสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ อดีตก็บันทึกนะฮะไม่ใช่ไม่บันทึก นึกนึกใหม่นี่ก็บันทึกใหม่นะเพิ่มนะฮะ
ครับ
ทำมาแล้ว หลายปีแล้วมานึกก็ยังบันทึกอีกอะ เหมือนคนมีทุกข์อะ <laughs> นึกเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น พอนึกนานๆเข้า ชิน ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ความเคยชินออกยากเลย
จิตนี่บันทึกทั้งหมดทั้งที่คนจะรู้ไม่รู้จิตมันก็บันทึกเก็บไว้
บันทึกหมดละตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง บันทึกตอนมีมนุษย์เนี่ย ตอนมีรูปมีนามเนี่ย
ครับ
ตอนมีกายกับมีใจนี่แหละ ถ้าอยากให้จิตมันหยุดบันทึก จะต้องสวดมนต์ ใหม่ๆสวดมนต์ก็จะคิดมั่งละ
ออกออก
พอนานเข้านานเข้าความคิดก็น้อยลงน้อยลงเพราะเราสวดตลอด ใช่ไหมพอจิตเริ่มเบา เริ่มละเริ่มแยกความคิดได้แล้ว เวลาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ใช่วันสองวันหรือปีสองปีไม่ใช่ท่านบอก
ครับ
ไม่รู้ละสวดจนให้รู้แหละ ถ้าไม่รู้ว่าอย่าเลิกสวด
ครับ